ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน อำเภอหนองกุงศรี รวมกับโรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคาร และส่วนราชการ ตลอดจนชาวอำเภอหนองกุงศรี ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการแสดง แสง สี เสียง ประกอบจินตนาการย้อนรอยอีสาน อันเกริกไกลและยิ่งใหญ่ ของบรรพบุรุษชาวอำเภอหนองกุงศรี กว่า 52 ปี ที่เมืองหนองกุงศรี ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2515 ครั้งสมัยรัชกาลที่ 9 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ห้วงเวลานับจากนี้ ความมหัศจรรย์แห่งผืนแผ่นดินหนองกุงศรี ที่โอบอุ้มลูกหลานให้รุ่งเรืองเสมอมา เราจะร่วมกันพลิกฟื้น คืนประวัติศาสตร์อีกครั้ง ณ ราตรีแห่งมหามงคลนี้ ขอทุกท่านได้ภูมิใจอีกครา สมชื่อ ลือสง่า ให้ก้องฟ้า ก้องแผ่นดิน ฮุ่งเฮืองเมืองหนองกุงศรี ร้อยเรื่องทวารวดี รวมของดีถิ่นดงมูล ณ บัดนี้ จักก้าวก้ำเมืองเก่าหนองกุงศรี แผ่นดินโฮมศรัทธา ศาสนายังอยู่ยั่ง องค์พระธรรมตั้งมั่นบ่มีผันแปรเปลี่ยน ประเพณีอยู่ยั่งแม่นล่วงข้ามยุคสมัย กาลบัดนี้ได้ 52 ปีพ้นผ่าน บรรพบุรุษสืบสร้างแปลงบ้านแม่นก่อเมือง ลูกหลานยังบ่ลืมเรื่องแต่ครั้งเก่าคราวแต่หลัง ยังหวนคิดคำ ถึงบุญคุณทัน ที่พากันแปลงสร้างเมืองนี้ให้เฮืองหง ลูกหลานสิสืบสร้างใบ บ่มีมางแม่นเสื่อมสูญแท้แล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าหนองกรุงศรีเอ้ย
เอาเด้อเจ้าปู่กรุงศรีผู้บ้านกาฬสินธุ์แต่เก่าก่อนมาขอพรกราบก้มพนมไหว้ให้หงเฮืองลือไปเบื้องเทวานาคาจตุมาราชิกาองค์เทวาคนอยากหู ได้นั่นเด้อได้ตั้งใจฝันใฝ่มาบูชาพร้อมพร้ำสาธุการถวยกำพระธรรมตั้งบนสถาน อวยพรทานให้เราอยู่สุขี ให้คุณงามความดี สู่นิพพานเด้อทาน
ร่องรอยแห่งอารยธรรมทวารวดี ในผืนแผ่นดินอีสาน ได้ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน จากบรรพชนที่ร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมือง ให้เจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม อีกทั้งประเพณีที่มีความงดงาม และเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสาน รวมถึงผืนแผ่นดินแห่งนี้ ผืนแผ่นดินของอำเภอหนองกุงศรี ที่ยังคงมีความงดงามของอารยธรรม โดยบรรพบุรุษได้สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เพื่อให้ลูกหลานชาวอำเภอหนองกุงศรี ได้อยู่เย็นเป็นสุขจวบจนถึงปัจจุบัน เมื่อปีพุทธศักราช 2515 นายเอ็ด บุญชัย หรือ ยาช้างเผือกดงมูล อดีตครูใหญ่โรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคม พร้อมด้วยราษฎรในเขตอำเภอหนองกุงศรี และตำบลโคกเครือ อำเภอท่าคันโท ได้พร้อมใจกันยื่นคำร้องขอตั้งเป็นกิ่งอำเภอต่อกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้การติดต่อราชการเป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็ว และกระทรวงมหาดไทย ได้จัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอหนองกุงศรี เมื่อวันที่ 14 กันยายน ปีพุทธศักราช 2516 และได้เปลี่ยนเป็นอำเภอหนองกุงศรี เมื่อวันที่ 25 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2522
มาสู่อีสาน บรรพชนสืบสานเล่าขานตำนาน หนองกรุงศรี เมืองนี้มีอยู่ยาวนาน 52 ปีพ้นผ่าน ขอเล่าขาน ตำนานบรรพชน
ไปต่อเลยนะคะ หมายเลขตัวต่อไปค่ะ เป็นหมายเลข 2 2 นะคะ หมายเลข 2
เข้าไปทางต่อ
ด้วยเจตจำนงของบรรพบุรุษ และอีกหลายหมื่นบรรพชน ที่ได้สร้างบ้านแปลงเมืองให้หนองกุงศรีรุ่งเรืองผ่องอำไพ พระคุณของบรรพบุรุษ และด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จากองค์พระมหากษัตริย์ของราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ จวบจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลที่ 10 ไม่เคยเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา และปัจจุบันยังคงสงบร่มเย็น จากวันนั้นถึงวันนี้ ปีพุทธศักราช 2568 นับเป็นเวลา 52 ปี ของความสมบูรณ์พูนสุข โดยการนำของนายจารุวัฒน์ ภูแก้ว พ่อเมืองหนองกุงศรี
โอ้ ตาย ตาย มือกันเลย
สี สี อันว่าดวงขวัญแก้ว คือมิ่งแก่นแม่นวิญญาณ พิธีโดนมีมา คือบาสีสู่ขวัญเจ้า เสิญเอาขวัญคืนเข้า กา คิงกลับคืนแขน คืนฮอดมิ่งฮอดแดน พลาแสนเลื่อนฟ้า ว่าขวัญเจ้า ดอกมาเยิน ดอกมาเยิน โอ้ โอ้ เย โอ้ โอ้ เย
มาเด้อขวัญเอ้ย พิธีบายศรีสู่ขวัญ เป็นประเพณีของคนไทยและคนลาว โดยความเชื่อที่ว่า ทุกคนนั้นเกิดมาพร้อมกับสิ่งนามธรรมที่เรียกว่าขวัญ มีหน้าที่รักษาและประคับประคองชีวิต ติดตามเจ้าของไปทุกแห่งหน การทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ เป็นการเสริมกำลังใจให้มีสติ หรือการเชิญขวัญที่หนีหายไปให้กลับมาอยู่กับตัว การทำบายศรีสู่ขวัญ ใช้เครื่องเชิญขวัญที่เรียกว่าบายศรี ทำด้วยใบตอง คล้ายกับกระทงเป็นชั้นๆ ซึ่งประกอบด้วยเครื่องสังเวยต่างๆ และด้ายสายสิญจน์ในการประกอบพิธี วันนี้ ณ สถานที่แห่งนี้ ในงานบวงสรวงเจ้าปู่กรุงศรี รวมของดีถิ่นดงโหมด ขอให้ทุกท่านในที่นี้ มีแต่ความสุขความเจริญ สาธุ สาธุ สาธุ
ศรีชัยสิทธิบรวร ขอเสริญพระพรมาเหนือเกล้ายังกระหม่อม ขวัญเจ้าไปอยู่หมู่แดนจอมพยนต์ แก้วล้อมยิ้มมาผ่านใหม่เต้ามา อยู่เถื่อนงามที่ท่านดอนธรรมมุนาคา อยู่เวหนอโยธยานครใหญ่ให้ขึ้นมา ด่วนได้สุขีแก้วดอกขวัญมา มาเยอะเอ้ยคิงแก้วดอกขวัญมา
องค์สิทธิบวร เชิญมาเดินบนเทพไทยเทวดา ข้าสิเชิญมาลงอยู่ลง ดอกไม้จันทน์ ละแก้วบาสี บาดนี้บ่ได้หมดร้อน เถิงเดือนร้อนสิไปบ่ทางแม่มันมี ข้าสิเชิญมาลงทางพิธี ยามนี้ถือว่าบัดนี้สิขอเชิญ ว่ามาเยอะละมาเยอะขวัญเอ๋ย ว่ามาเยอะละมาเยอะขวัญเจ้าเอ๋ย
ได้คิงเขาละเนาละยังยังกะมอง ฝูงข้าพร้อมประดับประดาประดอกไม้มีมาละบานละมอง ได้ผู้มาละบานละมองบาง ใส่สีทาง ทางไม้จันทน์เอ๋ยว่าคันละไม้แก้ว ละไม้แก้วมาเซิญแล้วเจ้าหมู่พาละลันละเมืองละเทพดาละดานละดาละพรหมวา เยอละยอมาขวัญมาเอ้ยมาละเฒ่าละหมู่ขวัญว่า แล้วนั้นมา แล้วนั้นลั่นมาพรมาอ่อนสูง มาอ่อนสูงจังมือยงยอดแหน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 ไทย เซิญขวัญแก้วมาดมมาดอมมาดวงดอกนี้ละเยอละยอละยังที่ที่องค์สิทธิ ขวัญเจ้านี่เอิ้นเต้าดอกเต้ามาว่า มาเยอะขวัญลาว่า มาเยอะขวัญ
จบ